แพนนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคิดบวกละกันอย่างนี้นะคะ ดูแล้วก็จะยิ้มได้เพราะเป็นปีสุกเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเชื่อตลอดให้เขาผ่านเรื่องอะไรร้ายๆออกไปได้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มีวิธีของเขาแล้วก็จะมีเรื่องของการเต้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราจะมีเพื่อนเป็นกอฟฟี่เป็นที่เบนชลาทิศนะคะ แล้วก็จะมีน้องบอลด้วย ก็เป็นอีกเรื่องที่บอกว่าสนุกมากๆค่ะ
ถือว่าเป็น
ไม่นานเลยค่ะ ตั้งแต่ที่เข้าไปคุยกับทางพี่ตุ๋ยผู้กำกับ แล้วก็พี่ยอสนะคะ คือ character ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ แล้วก็ให้โอกาสมากในการที่ไม่ต้องแต่งหน้าทำผมทรงนี้แต่งชุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำอะไรที่มัน แปลกจากที่เราเคยทำด้วยนะคะและที่สำคัญก็ได้ร่วมงานกับพี่เบนชลาทิศด้วย เราไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เบนง่ายๆ เพราะฉะนั้นดีใจมากๆรวมถึงน้องบอลด้วยค่ะ ข้างหน้าเป็นผมจริงค่ะ ข้างหลังเป็น half
ถือว่าเป็นการพลิก character เลยไหมครับสำหรับเรื่องนี้
มากมากค่ะรวมตัวไม่นึกว่าต้องเต้นเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็มีทั้งท่าที่เต้นเองแบบเป็นแบบฟรีสไตล์ด้วย แล้วก็ท่าที่ต้องเต้นพร้อมกัน featuring ก็จะมีครูมาสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบนล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ สนุกมากครับ ฮะ
อันนี้เราก็ต้องเต้นข่มเขาเหมือนกัน
ต้องเต้นข่มครับ แต่ว่าข่มไม่ได้เพราะว่านางเอกท่าเยอะมาก เยอะกว่าเรา
เรายอมเลยใช่ไหม
ยอมยอม
มีท่าไม้ตายบ้างไหมคะ
มีเยอะแล้วครับ ก็มีท่าที่ 26 ที่ต้องไปยกมาจาก ชีวิตประจำวัน แล้วก็ต้องเป็นครูสอนนางเอกเต้นด้วย
ค่ะ
ได้จิกกัดนางเอกเป็นไงบ้าง
ฮะ
ต้องร้องเพลง
ต้องร้องเพลงด้วยแต่ว่าในเพลงนี้ต้องเป็นกอฟฟี่ในการร้องนะครับ เพราะว่าแคร์แฟนเพลงของผมมากเลย
บทบาทไกลตัวไหมครับพี่
บทบาทไกลตัวไหมเป็นตุ๊ดเหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะแรดกว่าตัวจริงนิดนึงครับ
ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป
ตัวเองไม่มีอ่ะเพราะว่าอีกอฟฟี่มันแรดมากครับ
พระเอกใหม่
ครับ
หล่อมาก
เขินเลยครับพี่
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงคะ
แล้วก็พี่เบนด้วย
โอ้ยสบายมากครับ พี่สองคนเขาเก่งอยู่แล้วครับ ของบอลก็มาเอาประสบการณ์จากพี่ๆเขา ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นพร้อมกดดันด้วยผมว่ากลัวพี่ๆเขา ทำพลาดอะไรอย่างนี้ กลัวผมนะทำพลาดพี่เขาไม่น่าทำพลาด
สำหรับบอลต้องมีตรง
ครับ เพราะพี่เบนเก่งอยู่แล้ว แต่ตอนด่าไปนี่กลัวมากในซีน
พลังเยอะมาก
พลังเยอะมาก
ต้องมีตรงมีเต้นอะไรกับเขาไหมครับเพื่อสู้สอง
ไม่มีครับ บอลเป็นคนถ่ายอย่างเดียว ไม่ค่อยแบบโชว์ step เท่าไหร่
ฉากไหนยากสุดครับสำหรับ
ฉากไหนยากที่สุด ก็คงจะเป็นฉาก love scene นี่แหละครับ เพราะแบบใกล้กันมากใกล้กับพี่แพนมากใกล้กัน จนแบบเกือบหน้าชนหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปตามดูใน ภาพยนตร์ครับ
ทางผู้กำกับอะ
ครับ
หนังเรื่องนี้เป็นไง คาดหวังขนาดไหนยังไงครับ
ก็คาดหวังก็ถ้าได้สัก หลายล้านก็ดีครับ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นก็คาดหวังแค่ว่าให้คนไปดูเยอะๆ แล้วก็มีความสุขกับหนังเรื่องนี้ครับ มันเป็นการเปิดซิงครั้งแรกของทั้งสามคน <laughs> นะเปิดซิงเพราะว่าเขาทั้งสามคนไม่เคยเล่นหนังมาก่อนนะครับ ทั้งแพนทั้งเบนแล้วก็บอลเนี่ยเราก็เลยเลือกมาและคิดว่าทั้งสามคนน่าจะทำงานได้ดีอะไรเงี้ยครับ
ที่ผ่านมานี่ได้ดั่งใจไหมครับ
ได้เกินใจไปมากเลยครับ
ยังไงครับ
ให้เป็นตัวแทน
เอาแผนฝาก
ปีสุข
ปีสุขนะคะก็ฝากป้าแฮปปี้ชี้ท่าเยอะด้วยแล้วกันนะคะ คือเราก็เป็นเพื่อนกันที่ถ่ายทอดออกมาในมุมที่มุมดีๆเนาะแล้วก็ช่วยกันในแก้ปัญหาเพื่อให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยวิธีของเขากันนะคะ ก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกัน อาจจะเห็นตัวอย่างไปบ้างอะไรไปบ้างยังไงก็ฝากช่วยกันแชร์ต่อนะคะ แล้วก็ไปเจอกันในโรงภาพยนตร์ได้ 21 พฤษภาคมนี้นะคะ ป้าแฮปปี้ชี้ท่าเยอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กล้องสีเงินนะครับสอง
ใช่ครับ
รอภาคสอง
เรียบร้อยกว่านี้
ภาคสอง ดูภาคสองสนุกมาก
พี่องค่ะหนูยังไม่ได้เก็บให้
พระเอกสะดือหว่า
สี่คน
หนีไปแล้วอ่ะ
กด